สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยฟุตบอลช้อปปี้คัพศึกสายเลือดระหว่าง สอง บิ๊กทีมจากไทยลีกนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิด ทรู บี จี สเตเดียม รับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บี จี เนี่ยปรับทัพจากเกมบุกพ่ายเชียงรายหลายตำแหน่งเลยนะครับชนาธิป สรงกระสินธ์กลับมาออกสตาร์ทใน line up สิบเอ็ดตัวจริงอีกครั้งเช่นเดียวกับตัวเก๋าอย่างสุรชาติสารีพิมพ์แดนกลางส่งกฤษดากาแมนคุมเกมกับกากุโตะโนซุดะเกมรุกฝากความหวังไว้ที่โทโมยุกิโดอิครับฝั่งบุรีรัมย์ก็ทำการ rotation เหมือนกันครับควนิบิซ่ากองหลังชาวสเปนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเป็นเกมแรกนะครับแดนกลางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกับโกรันคาซิชคอยขับเคลื่อนเกมส่วนสามประสานแนวรุกสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดแล้วก็กิเยเม่บิโซลี่ลงเล่นร่วมกันนะครับเกมในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมสู้กันแบบไม่มีใครยอมใครเลยครับแล้วมีประตูเกิดขึ้นถึงสี่ลูกบุรีรัมย์ขึ้นนำสองครั้งสองคราจากศศลักษณ์ไหประโคนกับจุดโทษของกิเยเม่บิโซลี่ส่วน บี จี ก็ตามตีเสมอได้ทั้งสองครั้งจากชนาธิป สรงกระสินธ์แล้วก็สุรชาติสารีพิมพ์เข้าสู่ครึ่งหลังทั้งสองทีมพยายามเปิดเกมรุกเพื่อยิงประตูเพิ่มแต่ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นจบเกม บี จี เสมอบุรีรัมย์สองต่อสอง เดอะแรบบิทเก็บสี่คะแนนจากสองเกมส่วนปราสาทสายฟ้าเก็บได้สองคะแนนยังต้องตามหาชัยชนะนัดแรกในรายการนี้ต่อไปนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยนักเตะ บี จี เล่นกันดีจริงๆทุกคนแสดงให้เห็นถึงความกระหายความมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะเล่นกันแบบมีชีวิตชีวาช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่บอลทุกจังหวะต่างจากเกมบุกไปแพ้เชียงรายราวกับเป็นคนละทีมเลยนะครับมีโอกาสน็อกบุรีรัมย์ได้ด้วยแต่ผลเสมอมันก็เหมือนชนะแล้วแหละครับเห็นได้จากปฏิกิริยาแฟนบอลในสนามที่มีอารมณ์ร่วมกับเกมยิ่งเห็นนักเตะสู้พวกเขาก็ยิ่งได้ใจช่วยกันส่งเสียงเชียร์ทำเอาแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ต้องเจอความยากลำบากนะครับไม่ได้เล่นบอลง่ายๆเลยเพราะโดนเข้าถึงตัวตลอดฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยต้องชื่นชมว่า บี จี ทำได้ดีมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่แฟนบอลกระต่ายแก้วอยากเห็นจากนักเตะมาโดยตลอดถ้าเล่นได้แบบนี้ต่อให้ไม่ชนะทุกคนก็พร้อมส่งกำลังใจและยืนปรบมือให้แน่นอนว่าการลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสรของคุณปวินพิรมภักดีส่งแรงกระเพื่อมลูกใหญ่ไปยังทุกภาคส่วนของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดโดยเฉพาะเหล่านักเตะครับที่รู้ตัวดีว่ามีส่วนทำให้เจ้านายต้องตัดสินใจแบบนั้นเกมนี้ทุกคนเลยรวมใจกันเป็นหนึ่งช่วยกันเล่นแบบถวายหัวเพื่อคุณปวินและตราสัญลักษณ์ของสโมสรนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชนาธิป สรงกระสินธ์ก็เป็นคนพูดออกมาเองในระหว่างให้สัมภาษณ์หลังจบเกมโดยกัปตันทีมชาติไทยเนี่ยก็บอกนะครับเราทุกคนเนี่ยต้องเปลี่ยนแนวคิดก่อนหน้านี้พวกเราเหมือนเป็นกระต่ายไฮโซ ผมเลยบอกกับทุกคนไปว่าเราไม่ใช่กระต่ายแต่เราเป็นหมาครับทุกคนรู้ว่านายออกก็เพราะเราถ้าทุกคนสู้เราก็สู้ตายเพื่อนายก็ต้องรอดูว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะยังรักษาความกระหายและมาตรฐานการเล่นในเกมต่อไปได้หรือไม่เพราะพวกเขาเนี่ยมีโปรแกรมบิ๊กแมตช์กับการท่าเรือ เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play นะครับข้ามมาที่ฝั่งบุรีรัมย์กันบ้างฟอร์มการเล่นต้องบอกว่า drop ลงไปนิดนึงโดยเฉพาะการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายที่ปกติจะมีประสิทธิภาพนะครับแต่เกมนี้ดูขาดความแม่นยำไปนิดนึงจังหวะจ่ายยังดูขาดกันเกินนักเตะใหม่อย่างโคนิบิซ่าสอบไม่ผ่านนะครับการป้องกันดูหละหลวมเคลียร์บอลไม่ค่อยขาดกลายเป็นจุดอ่อนในแนวรับเช่นเดียวกับฟิลิปสตอยโควิชที่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอครับผิดพลาดเยอะไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทั้งคู่ไม่มีชื่อเล่นในเกมไทยลีกผลเสมอในเกมนี้เหมือนบุรีรัมย์แพ้เลยครับเพราะทุกเกมที่พวกเขาลงเล่นเขาต้องเอาชนะให้ได้มันเป็น character ของทีมแชมเปี้ยนครับเป็นทีมที่มีความ alert ตลอดเวลาเป้าหมายสูงต้องไปให้ถึงเห็นได้จากอากัปกิริยาของนักเตะหลังจบเกมทุกคนไม่มีดีใจนะครับดูเศร้าที่คว้าสามคะแนนไม่ได้นี่คือ winning mentality ครับที่คุณเนวินชิดชอบปลูกฝังให้กับนักกีฬาเวลาเจอทีมไทยลีกต้องคิดว่าเหนือกว่าเขาและต้องชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นสองนัดสองคะแนนถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ตะกุกตะกักของแชมป์เก่าครับเกมต่อไปเจอกับกงอานฮานอยที่ช้างอารีนาในวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุรีรัมย์ต้องพยายามเร่งฟอร์มและเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อรักษาโอกาสผ่านเข้ารอบซึ่งพวกเขาก็ต้องรอผลสแกนของโกมยองซอกกองหลังชาวเกาหลีใต้ด้วยนะครับซึ่งพวกเขาก็ต้องรอผลสแกนของโกมยองซอกกองหลังชาวเกาหลีใต้ด้วยนะครับหลังมีปัญหาบาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายครึ่งแรกครับมากันที่ความพร้อมของเกมช้อปปี้คัพในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด อีกหนึ่งตัวแทนจากไทยต้องบุกไปเยือนของแข็งอย่างยะโฮร์ ดารุล ทักซิม บี ยู เนี่ยเริ่มต้นรายการนี้ได้อย่างสวยงามครับหลังบุกไปพิชิตสลังงอ เอฟ ซี ถึงมาเลเซีย สี่ต่อสอง แต่โปรแกรมของพวกเขามันหนักจริงๆครับเจอสองทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนในเวลาห่างกันแค่ไม่กี่วันเมื่อสุดสัปดาห์เพิ่งหวดกับบุรีรัมย์วันนี้ต้องมาเจอกับยะโฮแล้วไหนสุดสัปดาห์ยังมีเกมต้องบุกไปเยือนราชบุรี เอฟ ซี รออยู่นะครับเพราะฉะนั้น บี ยู ต้องทำการหมุนเวียนผู้เล่นให้ดีๆเพื่อรักษาสภาพร่างกายของนักเตะให้มีความสดลงไปเล่นในสนามด้วยความฟิตเต็มร้อยครับซึ่งถ้าพูดถึง squad ของ บี ยู ยังสามารถทำการ rotation ได้แบบสบายๆโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกล่าวถึงเกมนี้นะครับก็บอกว่าจะพยายามหมุนเวียนนักเตะให้มีความสมดุลรวมถึงฟื้นฟูสภาพจิตใจของลูกทีมให้มีความพร้อมจะได้ลงไปเล่นด้วยความมั่นใจยืนยันว่าจะยังยึดแนวทางการเล่นรัดกุมแบบเดิมพร้อมออกปากชมยะโฮนะครับเป็นทีมที่มีคุณภาพคับแก้วฝั่งยะโฮหลังจากบุกแพ้บุรีรัมย์สองต่อหนึ่งในถ้วยเอเชียอีลิทก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งเปิดบ้านถล่มซาบา เอฟ ซี แปดต่อศูนย์ครับซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาต้องการรักษาโมเมนตัมด้วยการเอาชนะ บี ยู ในเกมนี้ขณะที่ซิสโก้มูนยอสเฮดโค้ชของยะโฮเนี่ยก็บอกว่ารูปแบบการเล่นของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด มีความคล้ายกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับแต่เราจะพยายามใช้ประโยชน์จากการเล่นในบ้านเอาชนะพวกเขาให้ได้สตาฟของเราทำการบ้านคู่แข่งอย่างหนักนักเตะคนไหนควรโดนตามประกบควรโดนจับตายเรามีข้อมูลหมดแล้วถือเป็นเกมที่น่าดูมากๆนะครับอย่างที่รู้ว่ายะโฮเนี่ยในบ้านคือฝันร้ายของคู่แข่งเลยพวกเขาพร้อมดาหน้าถล่มใส่ทุกทีมที่ผ่านมานะครับในอาเซียนเนี่ยมีแค่บุรีรัมย์ที่บุกมาคว้าสามแต้มออกไปได้เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นเกมสุดหินสำหรับ บี ยู ครับว่ากันตามหน้าเสือสโมสรจากไทยเป็นรองแน่นอนก็ต้องวัดใจ บี ยู ก็ต้องวัดใจ บี ยู ครับเพราะเจอเกมเหนื่อยเยอะมากบอลของพวกเขามีคลาสอยู่แล้วล่ะครับก็ต้องวัดกันที่ระบบการเล่นความฟิตวิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงหัวจิตหัวใจของนักเตะว่า True บี ยู เนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อปของอาเซียนได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับการพบกันระหว่างยะโฮร์ ดารุล ทักซิมกับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ก็เลยน่าสนใจมากแฟนบอลชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube บี จี Sport ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับกลับมาที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกกันบ้างครับเมื่อมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เมื่ออยู่ๆเดนิส มูริโรโดนแฟนบอลบางคนโพสต์ด้อยค่าในกลุ่มแฟนคลับของสโมสรนะครับบ้างก็ว่าเขาเจ็บบ่อยนอนรอรับเงินเดือนตลอดสัญญาสองปีนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับโดยเฉพาะกับเดนิสที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสวัสดแคทมาตลอดทำให้เขาเสียใจมากครับที่ถูกมองแบบนี้ถึงขนาดต้องใช้โปรแกรม Google Translate แปลเป็นภาษาไทยเพื่อเข้ามาอธิบายให้แฟนบอลโคราชที่อยู่ในกลุ่มนั้นเข้าใจนะครับเดนิสยืนยันว่าเคารพความเห็นของทุกคนครับใครจะไม่ชอบการเล่นของเขาก็ไม่เป็นไรแต่การนำข้อมูลผิดๆมาโจมตีกันแบบนี้มันน่าเศร้ามากครับพร้อมกับนำสถิติการลงเล่นของตัวเองมากางให้ทุกคนดูฤดูกาลที่แล้วเดนิสลงเล่นไปยี่สิบสามเกมจากโปรแกรมสามสิบเกมนะครับห้าเกมที่หายไปเนี่ยคือการโดนแบนส่วนอีกสองเกมคือเจ็บกล้ามเนื้อฤดูกาลแรกที่ย้ายมาโคราชเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดนิสก็ลงเล่นไปสามสิบเกมมีแค่ช่วงต้นปีสองพันยี่สิบสามที่ได้ลงเล่นไม่มากครับเพราะเข้ารับการผ่าตัดจนต้องพักยาวนี่คือหลักฐานที่ยืนยันนะครับว่าเขาดูแลร่างกายอย่างดีและพยายามลงเล่นทุกเกมเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนอาการบาดเจ็บข้อเท้าในนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ที่เสมอกับชลบุรี เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์ ซึ่งต้องพักมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะสนามฝนตกและมีหลุมก็เลยทำให้ตกลงไปทำให้ข้อเท้าพลิกนะครับเดนิสยืนยันครับว่าเขาภูมิใจที่ได้มาอยู่กับโคราชและยอมสละชีวิตในสนามเพื่อปกป้องสโมสรไม่งั้นคงไม่เลือกเซ็นสัญญาสองปีและปีนี้ยังยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรด้วยนะครับทั้งที่เขาเนี่ยได้รับข้อเสนอจากสโมสรอื่นที่ให้เงินมากกว่าแต่ก็ยังเลือกที่จะอยู่เพราะรักสโมสรนี้ครับเดนิสทิ้งท้ายว่าเขายังรักสโมสรจังหวัดนี้และแฟนบอลทุกคนที่นี่ครับและจะพยายามเรียกความฟิตกลับมาโดยเร็วที่สุดพร้อมยืนยันนะครับว่าจะทำงานหนักเพื่อทำให้ทุกคนในสโมสรมีความสุขครับนี่คือข้อความที่ส่งมาจากใจของเดนิส มูริโลที่อยากให้แฟนบอลโคราชเข้าใจครับอาการบาดเจ็บของเขาเป็นเรื่องโชคร้ายแต่สิ่งที่เป็นเรื่องจริงคือเขารักและทุ่มเทเพื่อสโมสรมาตลอดเมื่ออย่างนั้นคงย้ายออกจากทีมไปแล้วครับเขาคือหนึ่งในไอคอนของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็ว่าได้ถ้าภาพลักษณ์คนแรกของสโมสรคือโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นคนที่สองก็คือเดนิสนี่แหละครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลโคราชต้องใจเย็นๆและรอคอยการกลับมาของเดนิส มูริโรนะครับปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบคัดเลือกเมื่อวานนี้ครับซึ่งมีผลการแข่งขันที่น่าพูดถึงหลายสนามเกมที่ฮือฮาที่สุดคงหนีไม่พ้นสมุย ยูไนเต็ดนะครับจากไทยลีกสามทีมของมิก้าชูนนศรีไล่ถล่มนครปฐมซิตี้จากไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกขาดร้อยยี่สิบต่อศูนย์ครับอย่างไรก็ตามครับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นไม่ใช่สถิติใหม่ของรายการนี้นะครับเพราะย้อนไปฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพั พันยี่สิบสอง การท่าเรือ เอฟ ซี เคยบุกไปยิง เอ็ม บี เอฟ อัมพวา เอฟ ซี ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ยี่สิบสองต่อหนึ่ง นะครับซึ่งถือเป็นการเอาชนะคู่แข่งที่ขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพของเมืองไทยส่วนเกมที่น่าสนใจอีกคู่ก็คืออุบลคิตส์ ซิตี้ทีมจาก Thailand Semi Pro League นะครับซึ่งเป็นการรวมตัวของเทพฟุตบอลเดินสายเจ็ดคนเมืองไทยจากทีมดังอย่างไทยถาวรรุ่งโรจน์จินภัทร เอฟ ซี แล้วก็สุรารักษ์ครับซึ่งรวมตัวกันฝึกซ้อมแค่วันเดียวเป็นฝ่ายพิชิตราชนาวี เอฟ ซี จากไทยลีกสามที่วันนี้เนี่ยขนตัวสำรองลงเล่นแบบขาดลอยหกต่อสองนะครับซึ่งนี่มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของ เอฟ เอ คัพแหละครับการเป็นทีมใหญ่ไม่ได้การันตีว่าจะชนะเสมอไปหลายครั้งก็พลาดท่าเสียทีให้กับทีมระดับต่ำกว่าก็มีให้เห็นเยอะแยะมันเลยทำให้ฟุตบอลรายการนี้เนี่ยสนุกคาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับอย่างเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สามจากสี่ทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกช้าง เอฟ เอ คัพเนี่ยไม่ได้มาจากลีกสูงสุดนะครับตอนนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีจากไทยลีกสองสมุทรสาครซิตี้แล้วก็อุดรยูไนเต็ดจากไทยลีกสามถือเป็นฤดูกาลแห่งการพลิกล็อกเลยก็ว่าได้ก็มารอดูกันนะครับว่าฤดูกาลนี้จะมีเหตุการณ์แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ให้เราเห็นอีกหรือเปล่าล่ะครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ